อ่าถ่ายละ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง To Be Charming Channel ค่ะ
วันนี้เราไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะ อยู่ที่เยาวราชค่ะเราจะไปกินแมลงกันนะคะ ต้องเดินไปไกลนิดนึงนะคะแต่ว่า
วันนี้เราจอดรถแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ออกกำลังกายวันนี้เป็นวันแม่นะคะวันที่สิบสองสิงหาค่ะ
เอ้าเราลืมเอาไมค์มา
เรือเอาไม้มาอีกแล้ว
อ่าเดินไปค่ะ
ต้องพูดเสียงดังๆเลยนะคะ
แล้วจะกินอะไรอ่ะ
ที่นี่มีวัดของคนจีนด้วยนะคะ พ่อกับน้องเดินไปนู่นนะคะแล้วเดินไปเดิน เห็นอะไรก็ไม่ ถึงแล้วจะ บอกท่านผู้ชมนะคะเจอกันที่ร้านเลยค่ะ
เมื่อกี้ตอนผ่านมาเราเจอร้านขายอะไรคะแมลงป่องใช่ไหม
ใช่ค่ะแมลงป่องแล้วก็ตะขาบ
ค่ะเดี๋ยวเราจะซื้อมากินกันนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
มากินกันนะคะกินแมลง
จะกล้ากินกันหรือเปล่านะคะ
ตะขาบ
น้องโน้ตบอกว่าน้องโน้ตจะกินนะคะแต่ว่าไม่รู้จะกล้า
น้องบอกว่าจะกินตะขาบแต่หนูอยากกินแมงป่อง
ค่ะ แม่ไม่กินนะคะแม่กลัว
ถึงแล้วค่ะทุกคน
อ่าเชิญเลยไป เอาอันไหนคะ
เนี่ยโน้ตตัวที่เราจะกินน่ะ เนี่ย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 
เอาไหน <laughs> ใครกล้ากินมั่ง
เอาเอา
เอาไหม
เอาเอา
เอาจริงเปล่า
จริงเออเอาเอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาดี
อืมอ่ะพูดดิ โน้ตกล้ากินเปล่า
งั้นเราขอแมงป่องได้ไหมอ่ะ
ได้อ่ะเดี๋ยวให้ซื้อตัวหนึ่งอ่ะ ไปเลย
เอาแมงป่องสอง
หยิบเอาดิตัวเท่าไหร่คะ อันนี้
แมงป่อง
แปดสิบ เอาตัวเดียวพอ
อี
ไม่เอาโน้ตกินได้เหรอลูก เอาเอาตัวหนึ่งมากินได้ใช่ไหม
ได้สิ ไปถามป้าเขาดู
โอนได้ไหมคะ
อยากเอาเข้ามา เข้ามา
เอาจริงเอาแล้วว้า
มั่นใจเหรอ
อาถือก่อนเดี๋ยวโน้ตถือกล้อง
แหม มั่นใจเหรอคุณ กินไหม
ฮ่าฮ่า ถ่ายถ่ายถ่ายนี่ก่อน
คุณมั่นใจเหรอ โผล่มาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆถ่ายให้ดูชัดๆไปแล้วเขาดูเขาโดดไปแล้วเนาะ
เห็นไหม
เราพี่ขอลองชิมหน่อยเฮ้ย
ไอ้ยะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเร็ว
มายายใส่ซอสให้จะได้
มาโน้ตน้องชามใส่ซอสให้เร็วคุณยายใส่ซอสให้
มันจะได้ไม่จืด
อ่ะ ยายใส่ซอสให้ปึ๊บ
แกล้งเอาไปแกล้งพ่อ
มาใครอยากกินมั่งอ่ะ
หนู
ใครกล้ามั่ง อ่ะ กินเลยกินเลย
เฮ้ยขอกินหน่อยขอกิน โอเคโอเค กิน
อ่ะ ประเดิม เอากินโชว์พี่ฝรั่งดิกินโชว์พี่ฝรั่งดิ Good Good ปะ Good ไหม
ไม่กล้ากินแย่
เอากิน เป็นไง
เดี๋ยว เค็ม
เค็มเหรอ
แข็งมาก มีขนด้วย
ไอ้ยะ
ยี่ อ้าว
แม่หนูอยากกินจิ้งหรีดอ่ะตรงนั้นอ่ะหนูอยากกิน
พอแล้ว อาไปลองไปถามป้าเขากี่บาทไป ไปถามป้า
แม่ไปกับหนูด้วยได้ไหมไม่เอา
ซื้อเอง เออ ลบลบลบ
อี
อ่ะ หนึ่งสองสาม
นี่ มันจะหนีบฟันอ่ะ
อ่ะ
กินขามันได้ไหมอ่ะ
ลอง อธิบายซิรสชาติเป็นไง
รสชาติแข็งมากเลยค่ะ
แต่คุณยายเขาใส่ซอสให้นะมันจะมีรสชาติใช่ไหม
มันจะเค็มๆค่ะ ขาหักขาเลย
อ่ะ กิน
กรอบอร่อย
อืม
กินไหม
<laughs> เพื่อนเพื่อนกินไหมอ่ะเอาโชว์ให้เพื่อนดิ เอายื่นไว้ใกล้
แม่มันมีพิษไหมให้หนูกัดตรงหางมันอ่ะ
ไม่มี นี่นะครับ
กินในขามันอร่อยนะ
โฉมหน้า ผู้พิชิต
ไปไปไปมาไปไปเถอะไปเถอะ
แต่ตัวมันนิ่ม
หม่อนไหม เอ้ยดักแด้
คุณกูจริงคุณจริง
ไม่อันนี้ใช่ไหมจิ้งหรีดพ่ออันนี้ใช่จิ้งหรีดไหมอ่ะ
ใช่นั่นแหละค่ะนี่คือจิ้งหรีดอ่ะกินค่ะ
เอากินเถอะ
อร่อยไหมคะ
แต่หนอนน่ากลัวมากเลย
อร่อย อืม
เอ้ยมาเหมือนผู้วานกิน
ไม่เอาแม่กลัว <laughs> ไม่เอา
กินเถอะ
อืมอโนตทำท่ากิน
แม่อยากกินแมงป่อง
นี่นะคะ เอาลองหัดกินรถด่วนนะคะว่าอร่อยเปล่า
คืออะไรรถด่วนตัวไหน
รถด่วนก็คือหนอนไหมใบ
เอ๊ะ
หนอนไผ่
นี่เหรอ
นี่นะคะ ต่างชาติกำลังลองกินเหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้โหรสชาติกรอบมาก
นี่คือความสนุกของการมาเยาวราชนะคะ
กรอบระเบิดเลย
จะมีอาหารแบบ
ไม่กล้า
แปลกๆสวยๆ
พ่อหนูไม่กล้า
อาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องชามพาชม
ขอกินด้วยรสขอลองชิมเลยพี่ขอลองชิมอะไรบ้าง
ไป อ่ะ
นี่หนม
มา เดี๋ยวแม่ถือให้ไป
เมื่อกี้พี่กินไปแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ขอถุงคุณป้าดีกว่านะคะ ป้ามีถุงไหมคะ ขอใส่ถุงหน่อย นะคะกำลัง ที่สนใจของต่างชาติมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วค่ะบ๊ายบาย
นี่ทุเรียนนะคะนี่ก็